คร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้ยท่านผู้ชมเป็นยังไงเป็นยังไง
ตกใจ ศาลใหม่แม่
ศาลใหม่ท่านผู้ชมเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ เกิดขึ้นแล้ว
จากที่ไฟไหม้มาท่านผู้ชมเนาะตอนนี้นี่ต้องบอกว่าทาง้
โอ
ไม่รู้ใครในการสร้างครั้งนี้
ใช่ ก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเรามาที่เราคุยกับแม่
ใช่ ยังไหม้อยู่เลยเขาบอกว่าต้องการให้ซ่อมแซม
ซ่อมแซมแล้วได้ยินเขาว่าซ่อมแซมใช่
โอ้ยท่านผู้ชมพอคลิปนี้ออกไปเป็นไง มีคนมา
โอ้นี่ผ่านไปแค่ 7 วันเองนะ
สร้างทันทีเลย ใช่ และตอนนี้ชุดก็เต็มเหมือนเดิมแล้วนะครับก็
ซึ่ง ใช่เต็มหมดแล้วเลย
ดีใจกับแม่ด้วยที่แม่มีคนเข้ามา
วันนี้พี่โมงก็เลยเอา
กราบไหว้บูชา วันนี้ฉลองศาล
ประทัดมาฉลองศาล
ใหม่ท่านผู้ชม นี่ พีเอสถือก่อนนะครับ เป็น
ประทัด
ประทัด
พันนัด
1,000 นัด เดี๋ยวเราทุกคนนะครับ เอาเลขธูปมงคลไป
หางประทัด
ใช่ใช่
ไม่เอาเลขบางคนอันนี้ให้เลขเดียว
เอาหางประทัดเลขเดียวชุดเดียวไปเลย
เลขเดียวเลขเดียวใช่ปังปังเลยครับฉลองศาลใหม่แม่
ฉลองนะฉลอง ศาลใหม่แม่
ใช่ศาลแม่เนียนแม่น้องวันนี้ฝ่ายคนใหม่กับคนส่องเลขอยู่ที่ท่าลาดจิตเสมียนนะครับอยู่ที่ศาล
โอ้ยท่านผู้ชม พระราชเสียร แม่เนียนแม่น้อม
แม่เนียนแม่น้องนะครับผม
แม่เนียนกับแม่น้อม
เพราะเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่เรามาทำคลิปเนี่ยยังไหม้อยู่เลยเนาะ แต่ส่วนตอนนี้กลายเป็นว่าศาล
ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะศาลเท่านั้นแม้แต่องค์แม่ข้างในเนาะ
ตัวองค์แม่ ใช่องค์แม่เนียนแม่น้องก็
ปู่ย่าข้างในเนี่ยก็เป็นองค์ใหม่หมดเลยท่านผู้ชมเนาะเป็นองค์ใหม่หมดเลย
ใช่ใช่
ดีใจจังเลยท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวก่อนจะทำจุดเดี๋ยวเราไปส่องให้ดูก่อนว่าใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวเราจะ
เป็นยังไงไปเดี๋ยวเอานี่วางไว้ก่อน
วางก่อนแล้วเราก็เตรียมเฮ้ยเราไหว้ก่อนไหมหรือไง
ไว้เดี๋ยวไปวางก่อนเดี๋ยวค่อยไหว้
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อยไหว้
แล้วก็เราจุดประทัดกันนะครับ ไปดูครับ
นี่คือศาลใหม่แม่เนาะพี่โม เดี๋ยวเราไหว้ปุ๊บเราจุดประทัดปั๊บเลยเนาะเราเอาเลขประฐานทัดอันเดียวเลย ถือว่าเป็นการฉลองศาลใหม่แม่วันนี้เนาะ นี่นะครับ โอ้
บอกว่าด้านในก็ไม่แพ้กันทุกคน
มีคนจุดไปแล้วหนึ่งอัน
มีคนจุดแล้วเหรอ
โอ้
ไม่เป็นไรมีคนฉลองแล้วก็ตามเดี๋ยวส่องให้ดูส่องให้ดูครับชมมีคนมาจุดเหมือนกัน
มีคน เจ้าของเขาน่าจะหรือว่าคนสร้าง
โอ้ยแต่ว่าไม่รู้นะท่านผู้ชมทุกอย่างใหม่
ใหม่ใหม่หมดเลย
คือรื้อออกหมดเลย
ใช่
เนี่ยรื้อออกหมดเลยแล้วก็ทำใหม่เลย
โซลาร์เซลล์มีรีโมทให้ด้วยนี่มีรีโมทให้แม่ด้วย
นะครับ ทั้งหลังคาทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะก็แม้แต่เนี่ยด้านข้างปกติเรามาไหมเป็นตัวเลขหมดเลยใช่ป่ะเนี่ยตอนนี้ถูกใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อุ้ยอย่างนี้เนี่ยซื้อดอกไม้มาประดับข้างในก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยท่านผู้ชมใครอยากจะเอาดอกไม้มาประดับข้างในก็ได้นะ
แต่อย่าให้รกมากเลยเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ยาย อนุตายายนะศาลตายาย
ตายายแม่เนียนแม่น้องเหรอแล้วมันนี้มันอยู่ไหนนี่
ไม่มีไงเขาก็ตั้งศาลด้วยกัน
เขาตั้งศาลเฉย
ศาลตายายขึ้นมา เป็นองค์เก่าทาสีใหม่เหรอนี่ไง
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดูเลขของเขาดีกว่าพี่เอื้อมมือจากนู้นได้ไหมเดี๋ยวผมเอื้อมให้ก็พี่ส่องตรงนี้นะ
ไม่เป็นไรพี่ถึงอยู่ เอามาเลยนะ
มาอันนี้คือน่าจะคนที่เขาสร้าง
ใช่ใช่นี่ดูตรงนี้
รวยๆ ถ้ากับวันนี้จะได้แค่สองชุดนี้นะ
จะมีเลขธูปของเขาหนึ่งชุด
ไม่ใช่หางประทัดของเขา
เลขหางประทัดของเขาแล้วก็เป็นของเราด้วย
ใช่อันนี้รวยๆหางของเขานี่จะเป็นนะ 625กับ97เนาะเดี๋ยวดูของเราถ้าเลขตรงกันนี่โอ้โหจะขนลุกมากเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลองจุดของเราเลยนะครับเดี๋ยวเราไปบูชาขอบอกแม่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรา บูชา บอกกล่าวแม่เนาะเดี๋ยวนี้เอาดอกไม้พอดีเลยเอาดอกไม้ประดับเดี๋ยวหาที่ประดับเพราะดอกไม้เราเป็นดอกไม้
ใช่ใช่ใช่เรา เดี๋ยวเราแขวนไว้ที่นี่เลยเนาะประดับให้ยายให้ตากับยายศาลแม่เนียงแม่เนียงแม่น้อมสาธุสาธุโอ้ยดีใจจริง
เราแขวนนี้เลย ใช่ใช่ แม่น้อมเนาะ ดีใจแทนเนาะดีใจแทนแม่
นี่ไหว้ก่อนนะ
ไว้ก่อนสิ
เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะครับเจ้าวันนี้เราจะมีเลขทูบนะแต่เราจะส่องเลขทูบของคนอื่นให้ แค่นี้ โดนด่าเลย
จะตอบอะไรก็มั่วซั่ว สาธุบอกกล่าวแม่น้อมแม่เนียมเนาะวันนี้ขอเอคนใหม่กับคนสองเลข
สาธุสาธุ วันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่นะมาขอโชคขอลาภเนาะก็ดีใจที่ได้เห็น
ศาลใหม่แม่
ศาลใหม่นะครับก็เกิดขึ้นได้เร็วมากนะครับวันนี้ก็ต้องมาขอโชคขอลาภฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็วันนี้เราเอาประทัดมาฉลอง
แม่ 1,000 นัด
เนาะ 1,000 นัดท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับแม่แล้วก็จะเอาหางประทัดให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรอบที่ผ่านมาท่านผู้ชมอาจจะบอกว่า เลขหลายเลขแต่ทีนี้เอาเลขนี้ไปเลยเนาะเอาเลขนี้ไปเลยศาลแม่เนียงกับแม่น้อมตรงนี้ท่านผู้ชม
หาประทัดเลยฉลอง
ใช่
ศาลใหม่แม่เนียมแม่น้องวันนี้นะสาธุ
สาธุสาธุ โอ้ดีใจดีใจจังเลยท่านผู้ชม
ออกนอกหน้ามากพี่ ไม่งงดีใจจนออกนอกหน้ามาก
แล้วเตรียมทรงเตรียมสีใหม่หมดเลยนะทาสีใหม่หมดทุกอย่าง
อ่ะพี่เอาดอกไม้ไป
ไม่จริงๆเดี๋ยวต้องเอาธูปไปไว้ข้างในนะ เดี๋ยวฝนตก ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอานี้ไปแขวน
แขวนไว้ แกะไหม
แกะเลย
แกะ แกะหรือไม่แกะ
แกะไหม
ถ้าไม่แกะมันก็จะใหม่อยู่ตลอดเวลานะ
อ่ะไม่แกะห้อยไว้มัดไว้
นี่นะครับ
อันนี้เป็นของคนสองเลขนะขอวางไว้ตรงนี้นะครับขอห้อยไว้ตรงนี้นะ สาธุสาธุ ขอไว้ตรงนี้นะของคนสองเลขนะครับ โอเคเนาะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาที่เกาะมาตัวเกาะมาเกาะให้
สาธุสาธุ
เอาละครับ
ขอไว้ตรงนี้หน่อยนะครับโอเคเนาะอาจจะผิดจากที่เขาทำไว้แขวนนะท่านผู้ชมแต่ผมเป็นดอกไม้ประดับเป็นดอกสีเหลืองเนาะก็ขอวางไว้ตรงนั้นแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจุดประทัดกัน
หาที่เหมาะข้างหลังไหม
จุดประทัดเหรอ หน้าศาลเลย
เหรอ
มา
ขณะนี้นะครับ แอดโมงของเรากำลังจะเตรียมประทัด 1,000 นัด มาฉลองศาลใหม่ให้แม่นะครับ นี่ทำที่แฝนประทัดเรียบร้อย
มาทำเองกับมือ
เดี๋ยวค่อย โอเค
ฉลองเลยท่านผู้ชมนะครับฉลองให้แม่เลยเพราะเมื่อกี้
ฉลองเลย
วันที่แล้วนี่มีคนแจ้งมาจากในช่องบอกว่ามีการทำศาลใหม่แล้วนะครับผมก็เลยเอาเลย
เอาแล้วครับอ่ะ เอาเลยอ้าวพี่
ฉลอง 1,000 นัดนะครับยาว
เร็วๆนะพี่
ดูกล้องนี้ให้หน่อยดิไปไหนได้ไหมนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปึ๊บอ่ะจากนี้จะน่าจะปลอดภัยอยู่ นี้ อ่ะ เฮงๆปังๆแม่เนี่ยแม่น้อง
เอาละท่านผู้ชม สาธุครับ โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปมงคลกันครับ
ดูเลขหางประทัด
เลขหางประทัดกัน
อ่ะ พี่มงดูเลข
เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปมงคล
หางประทัดพี่มงเป็นอะไรกับทูบเลขมงคลนักหนา
แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลขหางประทัดกันนะครับ
อ่ะพี่อยู่นู่น พี่มงแฝงให้เขาเลย
นี่ครับ
นู่นนู่นอยู่นู่นไม่ได้ไหม้ ไม่ไหม้ไม่ไหม้เออนั่นแหละนั่นแหละ ไหม้ไหม
ว่าไม่
โอเคอ่ะแฝงก่อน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  แฝงก่อนแล้วค่อยดูเลขเอาละครับเดี๋ยวให้พี่มงไปแฝงเนาะ สาธุได้แล้วครับเราได้เลขหางประทัดแล้ว โอ้ ขาดด้วยอ่ะไม่เป็นไร แฝงเลยแฝงเลยแฝงไว้
ไม่มีเชือกมัดอะไร
นั่นแหละเชือกนั้นก็ได้
จะหายหรือเปล่า
ดีที่ แค่ไม่ไหม้ไฟก็ดีแล้ว
อันนี้เนาะเดี๋ยวเรา ห้อยไว้อันนี้ของเลขของ
คนสองเลข
คนสองเลขนะท่านผู้ชมนะก็ลองดูนะ
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาเนาะ
ใช่ใช่เลขธูปมงคลนะ
ได้
เอาเลขธูปมงคลแล้ว เลขหางประทัด อ่ะ
อ่ะ
ได้แล้วทุกคนมาดูได้นะครับ
ดูเลยครับอ้าวขอดูหน่อยหู
เลขเป็นไง
งาม วันนี้พี่มงจุดได้70กับ558
70558
558
เห็นไหมเนี่ย
08ก็ได้นะ75ก็ได้พี่75ก็ได้นะดูดิ
เออ
นะมันตรงมาเนี่ย
ใช่
008กับ75ก็ได้นะ
นี่นะทุกคนนะ
70นะครับ 558เนี่ย
70558นะครับโอเคเนาะ
ใครสนใจนำเลขฉลองศาลใหม่แม่นี้แม่น้องไป ก็เชิญเลยนะครับเนี่ยเชิญเลยนะครับ
ดูท่านผู้ชมนะครับเลขนี้
ร่ำรวยรวยรวย
ก็ขอให้ทุกคนรับโชคนะ
ให้ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวนี่แหละใช่
นะครับที่นี่ ศาลใหม่แม่นะครับวันนี้
ศาลใหม่แม่เนียงกับแม่น้องนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นเร็วมากท่านผู้ชมเนาะก็หลังจากที่เรา
1 สัปดาห์เอง
เหมือนอยากให้ทุกคนอ่ะ
ใช่
ที่แรกผมคิดว่าอยากจะให้คนอ่ะ ร่วมบริจาคกันแล้วก็จะมาสร้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ทันละท่านผู้ชมพอละคือศาลนี้เกิดขึ้นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่
เราไม่ต้องมาไอ้นี่
ยังจำได้ว่าเมื่อเสาร์ที่แล้วแม่ยังบอกให้ซ่อมแซมใช่ได้ยินว่าซ่อมแซม
ซ่อมแซมใช่ คำหนึ่งติดหูเราอยู่เลยนะแม่บอกอยากให้ซ่อมแซมนะวันนี้ก็เรียบร้อย
ซ่อมแซม เราก็คิดวนเวียนตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้แม่สามารถซ่อมแซมได้นี่มีคนมาซ่อมแซมให้แล้วเรียบร้อย
แซมเรียบร้อยทุกคนนะ
ใช่ใช่แล้วก็
เดี๋ยวเราเก็บธูปเข้าไว้ข้างในด้วย เพราะเดี๋ยวฝนตกเนาะ
อันนี้ก็
มีกระบอกเซียมซีด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ได้เลขจริงๆแล้วตามที่ผมมาในวันนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามี FC เนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าศาลแม่เนียงแม่น้อมเนี่ย ทำเรียบร้อยเลย <laughs> เพราะว่าเวลาคนมากราบไหว้ท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันไม่มีที่ใช่ไหมก็จะมีด้านในนั่นแหละแต่ด้านนอกเนี่ยที่ว่างอยู่ตรงนี้ไง
ก็ซื้อเหล็กมาเชื่อมได้อีกช่องนะสมมติถ้า
ได้ช่องนึง
ช่องหนึ่งอีกสองช่องเลย
ตรงเนี้ย ต่อมาช่องนึงอ่ะ
ไม่ใช่นี่อ๋อหมายถึงว่า
นี่ไงมีเสาอยู่
หมายถึงว่าถ้าชุดนั้นจะสามารถ ได้อีกหลายช่อง
ไม่แบบว่าทำหลังคาขึ้นมาแบบคนที่มากราบไหว้ไงเวลาเขามา
เออ ให้ร่มๆใช่ไหมร่มๆไม่โดนฝนใช่ไหม
เดี๋ยวเราเอาไปไว้ข้างใน เดี๋ยวฝนตก เนาะใครมาก็สามารถที่จะเอามาตรงนี้ไหว้ได้ถ้าเดี๋ยวไว้ข้างในแล้วกันเนาะ คือคนส่องเลขกลัวฝนตกใส่นะทุกคนนะไม่รู้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนหรือเปล่านะแต่ถ้าใครจะมาใช้ก็เอามาเอาข้างในนะ จริงๆอ่ะแต่ละวันน่าจะมีคนอ่ะคอยดูแลอยู่แหละผมว่านะอุ้ยตรงนี้ก็มีเลขธูป อุ้ยท่านผู้ชมเต็มเลยอ่ะ มีคนเอาเลขธูปมาไว้ที่นี่เลยนะ นี่นะทุกคนถ้าใครจะมาก็สามารถ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับศาลแม่เนียงใหม่แม่น้องใหม่เนาะแล้ววันนี้ถือว่าเป็นคลิป ฉลองศาลใหม่แม่เนียงแม่น้องเนาะฝากคนใหม่กับคนสองเลขเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะก็คือเลขเลขเดียวนะของ ให้ไว้ของหางประทัดเนาะเลขเลขเดียวก็คือ558กับ70เนาะ ไงก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน รับโชคนะครับมีโชคมีลาภกับศาลแม่เนียงแม่น้องเนาะแล้วก็ยังไงก็มากราบไหว้นะมาบูชาแม่น้องแม่น้องก็ได้นะขอบคุณนะครับที่ติดตามเราทั้ง3ช่องครับไปคนใหม่ คนสองเลขแล้วก็มาดูอองนะครับวันนี้ก็ รับโชคนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าลาภอย่าเสมียนไม่เนียนไม่น้อยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฉลองศาลใหม่